สวัสดีครับวันนี้ผมมาทำโจทย์คณิตข้อที่ 22ครับผมจากการสำรวจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6จำนวน 27 คนที่สมัครสอบแพทประจำปีการศึกษา 2564 มีรายละเอียดจำนวนวิชาที่นักเรียนสมัครสอบดังนี้ผมสิ่งที่โจทย์ให้ผมจะมีจำนวนวิชาที่นักเรียนสมัครสอบและจำนวนนักเรียนคนนะผม ซึ่งสิ่งที่ต้องหาคือคอทายครับผม Q1 จะมีสิ่งที่ต้องหาคือค่าคอทาย Q1 Q2 และ Q3 ผมหรือคอทายนั่นเอง ซึ่ง สูตรที่เราจะได้ใช้ในข้อนี้ผมจะเป็น คอทาย R เท่ากับ R คูณ n บวกด้วย1ส่วนที่10ครับผม ต่อจากนั้นเนี่ยเราจะหาค่าความถี่สะสมของผมในการเอาจำนวนนักเรียนบวกกันนะผม เช่น 2 7 12 19 23 แล้วก็27ครับผม ต่อจากนั้นเนี่ย แล้วก็จำนวนนักเรียนมา หาครับผมเช่น R จำนวนนักเรียน1ถึง2ครับผมส่วน7เนี่ยก็จะมี3ถึง7 12ก็จะมี8ถึง12 19ก็จะมี13ถึง19 23จะมี20ถึง23และ27จะมี24ถึง27ครับผมต่อจากนั้นเราจะหาคอทายที่1ครับผม โดยสูตรที่จะใช้โดยวิธีที่เราจะใช้คือ1ส่วน4คูณ27บวกด้วย1ครับผม เราจะได้เป็น7ครับผมซึ่ง7เนี่ยมันจะตรงกับจำนวนวิชานักเรียนคือเลข2ครับผม หลังจากนั้นเราก็มาดูโจทย์นะผม ซึ่งโจทย์ที่มีเนี่ย ก็จะมีข้อนี้ข้อนี้ แล้วก็ ข้อนี้ครับผมส่วน3ข้อนี้ไม่ใช่ผมก็ตัดออกไปต่อจากนั้นเราก็หาคอท้ายที่2ครับผม โดยการใช้วิธีนี้ผม2ส่วน4คูณ27บวกด้วย1จะเท่ากับ14ครับผมต่อจากนั้นน่ะเราก็มาดูจำนวนวิชาของนักเรียนผมที่อยู่ตรงนี้ ก็คือ3ครับผม ซึ่ง เลขตรงที่3คอท้ายที่2เนี่ย ก็จะคือ3ส่วนอันนี้ก็คือ2ก็จะตอบเป็นข้อ1ครับผม ส่วนที่ข้อ2กับข้อ3ไม่ใช่เพราะคอท้ายที่2มันเป็น 3.5 ครับผม ส่วนข้อท้ายที่2ของนี้มันเป็น4ครับผม